ผมเองเนี่ยได้จับจดหมายเนี่ยผมลุ้นมากเลยนะเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนี้ดึงออกมาครับเป็นผ้าแล้วข้างในจดหมายไปไหน จดหมายอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนเท่าที่ผมดูเนี่ยคือถ้าสมมติว่าตัวอักษรไม่ซ้ำเนี่ยเราประเมินได้นะว่ามันอาจจะเป็น A ถึง Z
อ่าใช่
ยุคเราออก H H H และนี่คือเพลินดีตอบจดหมายมาอีกหนึ่งฉบับครับเพื่อนๆครับผมเองเนี่ยได้จับจดหมายเนี่ยผมลุ้นมากเลยนะเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนี้มันตัดไปพร้อมๆกันดีกว่าดึงออกมาครับเป็นผ้าแล้วข้างในจดหมายไปไหน จดหมายอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนแต่มีผ้าอันนี้ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดออกมาชั้นที่1นะครับเอาแล้วไงชั้นที่2ครับ เฮ้ยเป็นสติกเกอร์เพื่อนๆเท่าที่ผมดูเนี่ยคือถ้าสมมติว่าตัวอักษรไม่ซ้ำเนี่ยเราประเมินได้นะว่ามันอาจจะเป็น A ถึง Z
อ่าใช่
เดี๋ยวผมลองดู A R B นะครับ C C อยู่ไหน C นะผมจะท่องได้แค่ A B C นะฮะเดี๋ยวนะ C อ่ะ C เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค C อยู่นี่นะครับแล้วก็ A B C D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  A B C D E F F R F G R A B C D E F G แต่ยุคเราไม่ออก S นะฮะยุคเราออก H H H R S R S I J S I J K ใช่ปะวะใช่ไหม
เค
K ว่าแต่ตัว K อยู่ไหนอยู่นี่ครับ R L M N แล้วก็ O P R O P นี่ O P เนี่ย O P Q R S W X ใช่ไหม
ไม่ยังไม่ถึงพี่
เหรอ Q R S อะไรแล้วอ่ะ Q
T T
อ๋อเหรอ Q R S T T แล้ววะ
T U V
W X Y N C เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษครับจดหมายของเรานะครับฉบับนี้นะครับต้องไล่เรียงกันยกใหญ่ขนาดว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยเปิด Google กันเลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งความสนุกนะครับกับเพลินดีตอบจดหมายพี่เขาไม่ต้องแบบว่าเปิดกระดาษนะครับแล้วนั่งใช้ลายมือเขียนอะไรเลยนะครับแค่ส่งมาแค่นี้เป็นไงเฟี้ยว จดหมายฉบับไหนนะครับตอบจดหมายแบบนี้เนี่ยรับไปเลยครับบัตรดูหนังที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั้งหมด2ใบด้วยกันส่งให้ถึงมือเลยนะเขียนกันมาเยอะๆนะครับอ่ะทีมงานขึ้นที่อยู่ให้ที่หน้าจอแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะลองแคปไว้ก็ได้นะเอาละเทปนี้ผมไปก่อนนะครับเจอกันในจดหมายฉบับหน้าว่าจะเป็นจดหมายของใครรอจดหมายเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ